อย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง บอกกันแน่ที่ถ้าอายสิหนีไกลทางอย่าสิลอย หาทางสิเทน้อง
ความควบคุมของกรรมการปล่อยม้าแล้วม้าออกแล้ว ขณะนี้
จูเนียร์ชนะแล้ว
ขณะนี้เรคคอร์ดเป็นตัวนำ
ได้แล้วเสร็จจูเนียร์แล้ว
จูเนียร์ที่สองต่อไปเป็นยอดนักรักและเพชรชนะบุญ ที่ป้ายสาม จูเนียร์เป็นตัวนำคู่กับ เรคคอร์ด
โอ้ยสองร้อยกว่าบาทเลย
ขณะนี้ ขณะนี้ จูเนียร์เป็นตัวนำคู่กับเรคคอร์ด ต่อไปเป็นยอดนักรักและเพชรชนะบุญที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง
จูเนียร์
จูเนียร์เป็นตัวนำ
เรคคอร์ด
ขณะนี้
เรคคอร์ดเรคคอร์ด
เรคคอร์ดเป็นตัวนำ
ยอดนักรักยอดนักรักที่สอง
ขณะนี้ยอดนักรัก เป็นตัวนำ เรคคอร์ดที่สองขณะนี้ยอดนักรักเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่ง ยอดนักรักหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่ง เวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสามจุดหนึ่งเก้าวินาที เพชรชนะบุญหมายเลขสามที่สอง เวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสี่จุดสองแปดวินาที เที่ยวที่หนึ่ง ยอดนักรักหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่ง เพชรชนะบุญหมายเลขสามที่สอง ยอดนักรักที่หนึ่ง เพชรชนะบุญที่สอง